สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเรากับช่องเจฟฟี่จอมพลัง
พร้อมพลัง นี่ดูคนเนี่ยดูดู
โอ้น้องเจฟไม่อยู่เฉยเลย วันนี้มาใครอยากให้รีวิวรถนะคะ ตามมาเลยตามมานี่ตามมาเลยนะคะ เดี๋ยวจะจัดให้แบบเต็มรูปแบบเต็มไม่เต็มไม่รู้ เดี๋ยวต้องดูสถานการณ์ก่อนว่าน้องเจฟจะดื้อขนาดไหน
นั่งไงนั่งตรงนี้ป่ะดูรถรถรถไถ
อ่ะ
มาเราเก็บมาดูรถไถกันเร็ว
เจมจะรีวิวรถอะไรก่อน
ไปดูดิดูรถไถดิครับตรงไหนรถไถ
อ่ารถไถก่อนเลยนะอ๋อนี่นี่นี่ ไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นนะ ทุกคนคือทุกคนต้องตามมาดูในนี้นะคะ เพราะว่า TikTok เราอาจจะรีวิวได้ไม่เยอะ เพราะว่าบาง สถานการณ์ที่แบบรีวิวมัน อาจจะเป็นข้อห้ามของเขานะคะ ก็เลยต้องตามเข้ามาดูในนี้แบบจัดเต็มรูปแบบนะคะ
ไหนรถไถป่ะรถไถยืนตรงหน้าใบนี่ได้ป่ะหน้าใบดันได้ป่ะ
อ่ะอันนี้รถไถอะไร
อันนี้เป็นรถไถฟอร์ดนะทุกคนเป็นนิวฮอลแลนด์เป็นเจ้าหกพันหกนะครับ
อ่าต่อมาเลย
พาไปดู
ต่อมาเป็น
อันนี้รถรถย่ำนา
อันนี้แท็ก คืออีแท็กก็มีไม่รู้นะ ทุกคนเรียกกันว่าอะไร ไม่รู้แหละ แต่แถวบ้านเนี่ยเรียกว่ารถอีแท็ก
รถเจี๊ยบก็มีเจ้าคันนี้ย่ำนาอยู่อ่ะ
เออ
สาว
ตามตามเข้าไปดูใน TikTok ด้วยกันแล้วกัน มันจะมีคลิป อ่า ตอนที่คันนี้ย่ำนาอยู่อ่ะ ที่ในคลิปแบบแรงๆที่น้องเจฟใส่รองเท้าบูทไปติดงอกแงกงอกแงกอยู่ข้างคันนา
เร็วเร็วเร็ว
ตามเข้าไปดูนะคะ
ไปดูคันต่อไป
รถอีแท็กบ้านเราก็จะเยอะมากเลย
ไปดูรถตา
ส่วนมากก็จะใช้ไม่ค่อยได้นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นอีแท็กคันแรง น้องเจฟขึ้นมายืนดิ อันเนี่ยเสนอนำเสนอหน่อยอีแท็กคันแรง
ไป present หน่อยแล้วลูก
modify ตูดกระดกนิดหน่อย นี่รถตา modify แบบตูดกระดกเลยนะทุกคน นี่นี่นี่ใส่ล้อของ ดีแม็ก อ่า ดีแม็ก ที่เราถอดไปรอบที่แล้วนะคะ ยางมันใช้ไม่ได้ก็เลยเอายางมาใส่โดยอีแท็กแทน Amazing! มันก็พอใช้ได้อยู่ นี่ อันนี้รุ่นถ่วง ถ่วงน้ำหนัก
รุ่นถ่วง
อันนี้ใช้เหล็กถ่วง
ไม่ให้ไม่ให้มันไม่ให้มันนี่ไงไม่ให้มันกระดก
เพราะว่ามันกระดก มันชอบกระดกนะคะ คันนี้ก็เลยแบบใช้เหล็กถ่วง แหม แน่นอนไหมคลาสสิกไหมล่ะ คลาสสิก คลาสสิก นี่ รถประจำตำแหน่งตาครับ อ่ะ ต่อไป
ดูรถเกี่ยวดิ
ไปดูรถเกี่ยวใช่ไหม อ่า
ไปตามดูรถเกี่ยวของเจฟเลย
รถ
ขึ้นรถไม่ได้นะกลัวแบบโดนละเมิด
รถเอ้ย
กฎ
ไม่ต้องพูด มึงจะพูด อ่ะ ต่อไปนะคะ มาดูรถเกี่ยว รถเกี่ยวน้องเจฟไม่สนใจแล้ว จะไปรถอีแท็กตะพือตะพือเลย
กดลูก
อันนี้ก็เป็นรถเกี่ยวนะคะ ก็จอดนานละ เดี๋ยวรอเกี่ยวข้าวปีทีเดียวเป็นที่เก็บยางไปแล้วล่าสุดนะคะ เออ อ่ะ ต่อไปไปดูเทรลเลอร์บ้าง
เออสิบล้ออยู่ไหน
รถเกี่ยวตอนนี้ก็ยังไม่ได้ ยังไงอะยังไม่ได้เอาอะไหล่มาใส่เพื่อที่จะรอเกี่ยวข้าวมะลินะคะ
หายมันเทเลอร์มาเทเลอร์แล้ว
ไปดูเทเลอร์
นี่แล้ว เดี๋ยว
ต่อไปไปดูเทเลอร์เทเลอร์คันแรงคันเขียว เขียวเหนียวซับนะคะนี่พ่อเจมไปเอาป้ายเดนจิมาใส่นะคะ เอามาใส่ใหม่
อ่านออกซะด้วย
เหลืองนิดหน่อย เพราะว่ามันผ่านมาหลายมโหรสพมหาเอ
หกหกเจ็ดปีแล้ว
<laughs> ผ่านมาหกเจ็ดปีแล้ว เอาไป วางไว้หลังบ้านตากลมตากฝนตากแดดก็เก็บขึ้นมาใส่นึกฮึกก็เก็บขึ้นมาใส่ ก็จะเหลืองออกประมาณนี้ไม่เป็นไร เหมือนแบบว่ารุ่นใหม่ยี่ห้อใหม่เปลี่ยนสีจากสีขาวเป็นสีเหลือง
นี่อันนี้เป็นรถย่ำนะ
นี่ แล้วก็จะมีรถอีแต๊กอยู่ตรงนี้อีกสองคันนะคะ
หัวโขกนะครับ
น้องเจฟเห็นรถอีแต๊กไม่ได้วุ่นวุ่นวุ่น
นี่รถย่ำนะอ่ะน้องเจฟขับรถเร็ว เนี่ยป้ายกให้
น้องเจฟโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เร็ว
นี่ อันนี้คันเหลืองคันแรงแต่ไม่ใช่รถคันเหลืองคันแรงของน้องเจฟนะ อันนี้อีแต๊กเหลืองแรง นี่ดูดูไอ้ที่ใส่เกียร์เขาใช่ไอ้ที่ใส่เกียร์ปะ มันคือด้ามอะไร
โชกแกนโชก
มันคือแกนโช้ค มันคือแกนโช้คพ่อเจมเอามาประดิษฐ์ เอาแกนโช้คมาประดิษฐ์ใส่เป็นด้ามเกียร์ แน่เลดเงาฟับเลยเห็นไหมล่ะ ลงทุนศูนย์บาทนะคะทุกคน น้องเจฟให้ความสนใจ นี่
ไปต่อไปดูรถแล้ว
ทุกคนเห็นพวงมาลัย รถสิบล้อไหมคะ มันจะเป็น ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ
หนังแก้ว
หนังแก้วของรถสิบล้ออะรถเข็นดินนะคะ เพราะว่ารถเข็นดินนะซื้อหนังแก้วใหม่แล้วทีนี้ก็ เอามาเปลี่ยนเป็นใส่รถเทรลเลอร์ เพราะว่ารถเทรลเลอร์ไม่มี ก็เอามาตกแต่งแบบแนวคลาสสิกขาดๆหน่อย นี่ นี่นะคะ รถเทรลเลอร์ก็สีเขียว อ่ะเดี๋ยวจะให้ไปดูท่อ ท่อลาวประดิษฐ์ไม่ใช่ไทยประดิษฐ์นะทุกคน พ่อเจมส์ประดิษฐ์เอง ใช้อะไรทำมาเจมส์
ท่อท่อส่งข้าวรถเกี่ยวมานี่หาไป
ใช้ท่อส่งข้าวรถเกี่ยวทำนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ไม่มีทุนก็ต้องเป็นนักประดิษฐ์กันหน่อย นี่
ยาว
อะไรนะ
มันยาวเลยดังดี
พอเจมบอกว่ามันดา เอ้ยมันดาว มันยาวนะคะ มันเลยทำให้เสียงดังดีนะคะ ประดิษฐ์เองอยากได้เสียงแบบไหนก็ทำเอานะคะ ไม่ต้องไปซื้อเขา อ่ะน้องเจฟให้ความสนใจแล้วอีแท็กไม่หยุดไม่ยอมไปคันไหนเลยทุกคน
ไปครับลูกลองดูพลาดลองฟังเสียงละ เดี๋ยวจะสตาร์ทดู
อ่า เดี๋ยวจะลองสตาร์ทรถ เทรลเลอร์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 ให้ดูนะครับ น้องเจฟบอกขึ้นขึ้นจึ้นจึ้นจึ้น อ่ะเดี๋ยวรอสตาร์ทรถแป๊บหนึ่ง
ใดไม่ขยับ
อ้าวไดไม่ติดซะแล้ว นี่นี่ดูพวงมาลัยนี่ ซื้อแล้วซื้ออีกนะคะทุกคน อ่า เดี๋ยวให้ฟังเสียงใกล้ๆนะคะ
เอฟทำนั่งไม่ได้ บีบแต่ดิ
นี่สามชาก็มาสามชาก็มา น้องเจฟบีบสามชา อาจารย์ ระวังใส่เกียร์นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ให้น้องเจฟทดสอบก่อนว่าผ่านหรือเปล่า ใครอยากดูคลิปเต็มๆแบบจัดเต็มก็ต้องเข้ามาในนี้นะคะทุกคนอย่าลืมเลยแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมฝากแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำโอ้โห แต่ดังก็มาแต่เล็กแต่ดังแต่ด่วน สามชาหน่อยน้องเจฟสามชาทำไงลูก เน่อาจารย์อาจารย์อาจารย์เป็นไง บอกแล้วอยากดูน้องเจฟแบบเต็มรูปแบบเข้ามาดูที่ YouTube เจฟฟี่จอมพลังนะคะ ยังไงก็ฝากแชร์ด้วยนะคะห้ามลืมฝากแชร์นะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะคะ นี่ติดใจติดใจทะเลอร์ค่ะแล้วเอาดับก่อนลองลองดูเฉยๆนะคะลองให้ดูเฉยๆ เอาอย่าไปปิดดิ เอา เดี๋ยวดูหน้าดิ น้องเจฟ
โอเคครับ
น้องเจฟ จ๊ะเอ๊
เอ้ย
เดี๋ยวหลอนเดี๋ยวหลอนเปิดเลย นี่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 อาจารย์อาจารย์โว้ย เว้ย ไม่เบาไม่เบา
บีบแต่ดิ
นี่นี่
กดค้างเปิดเปิด ปี๊ดเลยปี๊ด
อาสามชาทำไง จัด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 เอ้ เอาลงมาได้แล้วไปเดี๋ยวไปดูสิบล้อกันบ้าง
ไปพอแล้ว
ไปดูสิบล้อ รถด่วน
จ้า
คันแรงของพ่อเจมส์นะคะเดี๋ยวไปดูสิบล้อกัน
ไปดูสิบล้อกัน
ทุกคนคลิปใน TikTok เมื่อวานโดนลบเฉยเลย คลิป คลิปไอ้รถคันเหลืองคันแรงของไอ้ของน้องเจฟเมื่อวานนะโดนลบเฉยเลย คนดูเยอะมากนะคะเข้ามาติดเอ่อเข้ามาดูใน YouTube กันนะคะ อ่ะอันนี้เป็นไฟที่ซื้อมาใหม่ใช่ไหมเจมส์ ไฟดวงนี้แต่ตอนแรกอะมันไม่เสียหรอกแต่ว่า ความเห่ออยากซื้อใหม่นะคะนี่ท่อ ท่อหม้ออะไรเนี่ย
เสีย ขายเสีย
ท่อโอ่งแดงนะคะ ท่อโอ่งแดงน้องเจฟเข้าไปอยู่ได้เลยนะคะท่อนี้อันนี้ก็เป็นแต่ที่เขาบริจาคมาเอ้ยไม่ใช่รักเข้ามา ยึดเข้ามา อ่ะ ต่อไป
ต้องแก้เชือกปอมันจะขึ้นหัวรถ
ทำไมต้องแก้เชือกปอ
จะมัดจะมัดเชือกติดกระจกไว้
นี่อันนี้ก็เป็นกระจกนาซาไปซื้อมาจากกรุงเทพนะคะ ตอนนั้นรู้สึกว่าบานละร้อย
Amazing!
ทางนี้มันจะแจ่มไหมไปทางนู้นทางนู้นได้ไหม นี่นะคะที่บอกว่า หนังใยแก้วนะคะที่เอาไปติดเทเลอร์เมื่อกี้เนี่ยนี้นะคะ เอาไปจากคันนี้คือคันนี้ซื้อมาใหม่ซื้อมาสีออกม่วงๆแบบนี้นะคะมันได้มาพร้อมกับเกียร์ พร้อมกับที่คุมเกียร์นะคะแบบนี้เลย ก็เลยเอาอันเก่าไปใส่เทเลอร์ ไปเดี๋ยวให้ดูฝั่งนู้น เดี๋ยวเดินตามน้องเจฟไปเลย เปิดประตูรอแล้ว อ่าแทนแทนแทนนี่ขึ้นไปรอแล้ว เดี๋ยวให้ดูข้างหน้ารถสิบล้อยังไม่เคยเปิดให้ดูที่ไหนเลยนะคะทุกคนใครอยากดูแบบเต็มรูปแบบก็เข้ามา น้ำเน่าเต็มขากูเลยโยนมาได้ อ่ะเข้าไปเข้าไป นี่น้องเจฟยืนเดินได้เลย
Amazing!
น้องเจฟยืน แบบเดินได้วิ่งได้เลยนะคะทุกคนก็จะมีพัดลม ไว้เผื่อแบบตอนดับเครื่องมีม่านนะคะ นี่น้องเจฟนั่งประจำตำแหน่งแล้วทุกคนมันจะเป็นเบาะนอนนะคะทุกคนพ่อเจมตีมาประมาณห้าพันเนาะ ตีเบาะนอนมาประมาณห้าพันกว่าบาทนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณเฮ้ยลูกยกดำแล้ว
ยกไม่ได้ในติดเครื่อง
เดี๋ยวก่อนนะทุกคนน้องเจฟยกดำแล้วแหม รู้ดีจริง
ไงสบายไหมหัวรถอ่ะ
ๆนี่ นั่งได้ประมาณหกคน นั่งขัดสมาธิได้เลยเพราะว่าเวลาน้องเจฟไปที่ไหนไกลๆก็จะเอาผ้านวมขึ้นมาปูบนนี้แบบสบายมาก ตีเบาะนอนเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ นี่พวงมาลัยแหมสวยกำลังเห่อกำลังเห่อของใหม่ ซื้อมายังไม่ได้ออกไปทำงานเลยนะคะ นี่ข้างหน้ารถก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราปิดคลิปกันอย่างนี้เลยดีกว่า
มายืนบ๊ายบาย
ปิดคลิปบนรถ
บ๊ายบายบ๊ายบายพี่กันมา มาหาไปมา
ยังไงก็ฝากแชร์ด้วยนะคะทุกคนเพื่อให้เรามีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะคลิปหน้า คลิปหน้าน้องเจฟกับพ่อเจมจะทำอะไรก็ติดตามชมได้กดติดตามนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะก็ถ้าใครอยากรู้ว่าช่องเจฟฟี่จอมพลังจะทำคลิปอะไรต่อไป คลิปมันๆสนุกสนุก ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะเจฟฟี่จอมพลัง
บ๊ายบายเจ๊บ๊ายบายดิบ๊ายบาย มีหลบ